สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ใกล้ๆที่จะปิดเดือนกันแล้วนะครับผมโอเคไอที่ผมจับหัวอยู่ตรงนี้นะครับผมจะได้เลิกแซวผมนะครับผมว่าผมโดนหวีหรือยัง <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทุกทีนะครับผมเนี่ยคือผมมันเป็นผมแข็งมันมันแข็งมากนะครับผมก็เลยต้องแบบอะไรบ้างนิดหน่อยคือถ้าเกิดว่านั่งรอนะครับผมก็ต้องนั่งรอทั้งวันนะกว่าจะผมมันจะตรงได้ที่นะครับผมเนี่ยก็ต้องรอกันไปสักพักสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับผมมันถึงจะแบบคงที่นะถ้าเกิดว่าไปสระผมหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอให้มันแห้งนะครับผมเช็ดผมอะไรเงี้ยมันก็ยุ่งอีกอ่ะเออผมก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยอะไรประมาณนี้นะผมก็คือเส้นผมผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคนที่ไม่ชินผมนะผมก็นี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนละกันนะครับผมโอเคช่วงนี้นะผมก็บอกว่าได้ว่าฝากกดไลค์กันก่อนนะครับผมเออฝากกดไลค์กันแล้วทีเนี้ยเรามาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับผมซึ่งสถานการณ์ณเวลานี้นะผมก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับผมก็คือตอนนี้เราจะต้องมาโฟกัสที่ Bitcoin กันก่อนนะครับผมซึ่ง Bitcoin เนี่ยบางตัวมันจะทำให้เอ่อเอาคอยบางตัวมันพุ่งก็ได้นะครับผมนะก็มาดูกันดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ดูเส้นทางของมันอยู่นะครับผมมันแหกเส้นสีขาวตรงนี้นะครับผมก็คืออ่าชั่วโมงปิดวันแล้วคือตอนนี้นะผมมันปิดวันแล้วแล้วมันเข้าสู่อ่าเส้นสีขาวกลับมานะครับผมคือมันกลับมานั่นเองนะผมแล้วก็มายืนอยู่ซึ่งในวันนี้นะผมวันนี้สิ่งที่เราต้องลุ้นกันนะครับผมก็คือว่ามันปิดทั้งเขียวปิดทั้งแดงเหนือเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยผมมันก็จะทำให้ไอเนี่ยมันกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยก็บอกเลยว่าไอที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยมันก็ต้องเตรียมไปถึงเส้นสีเขียวถูกไหมเออถ้าเกิดว่าเราต้องมีอ่าเขาเรียกว่า money management นะผมแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลาเนี้ยเนี่ยคือเส้นสีเหลืองตอนนี้มันคือรับรับอยู่นะผมคือมันมันเป็นแนวรับที่คนเนี่ยพยายามที่จะรับอยู่นะผมคือหลุด สี่หมื่น เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีวอลลุ่มช้อนซื้อทันทีเห็นป่ะคือในวันเมื่อวานเนี่ยมันก็มีการช้อนซื้อนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าเรามาดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันจะมีก้อนใหญ่ๆบ่อยๆนะครับผมก้อนใหญ่บ่อยๆอ่าประมาณนี้นะผมพอพอลงเสร็จปุ๊บเลยเส้นสีเหลืองปุ๊บมันเข้าสู่ oversold พอ oversold เสร็จปุ๊บอ่ะขึ้นเขียวเสร็จแล้วก็ต้องแผ่วแผ่วก็ลงมาใช่ป่ะแผ่วลงมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีการซื้อกันอีกนะครับผมก็คนที่กลัวๆนะครับผมก็รีบขายรีบขายอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าตอนนี้ปิดที่ สี่หมื่น อยู่นะครับผมเนี่ยปิดที่ สี่หมื่น ก็สัญญาณก็ดีนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้คือถ้าเป็น time frame สี่ชั่วโมงใช่ป่ะอันนี้ราคาไหลลงนะผมราคายังไหลลงอยู่นะแต่ว่าทีเนี้ย อาร์ เอส ไอ มันขึ้นนะครับผม อันนี้ถ้าถามว่ามันขึ้นหรือเปล่านะผมเดี๋ยวดู index นะครับผมก็อันนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้คือ สามสิบจุดสองห้า แล้วก็มาจุดต่ำสุดคือ ยี่สิบเก้าจุดสี่สอง ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นเป็น convergence นะเอออันนี้ก็เป็น convergence ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้นะผมมันถามว่ามันพักตัวไหมมันก็คือการพักตัวนั่นแหละนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันลงแล้วพักตัวแบบนี้โอกาสขึ้นเนี่ยมันก็จะย่อมมีสูงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าการพักตัวของมันเนี่ยมันอาจจะแบบอ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็เด้งปุ๊บอะไรอย่างนี้นะก็ต้องรอกันหลายสัปดาห์อยู่นะครับผมก็ประมาณสักเอ่อ สองสาม สัปดาห์ได้นะครับผมก็ประมาณช่วงสัปดาห์อ่าช่วงเดือนหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นอ่าความเปลี่ยนแปลงของของตัวกราฟก่อนก็ได้นะครับผมคือเราจะต้องเห็นไอ้เจ้าตัว Bitcoin เนี่ยขึ้นก่อนนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นก่อนแล้วมันถึงจะ altcoin เนี่ยจะตามไปนั่นเองนะครับโอเคเราข้ามมาดูฝั่งของ ยู เอส ดี ที กันดีกว่านะครับผม ยู เอส ดี ที ดอท ดี เนี่ยก็ปรากฏว่ามันชนเส้นข้างบนนะแล้วมันก็ลงไปดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการแบบขยักขึ้นขยักเขาเรียกขยักขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็มีตัวสัญญาณเนี่ยก็บ่งบอกว่ามันเป็น overbuy ซึ่งในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันก็เกิด oversold ถูกป่ะเออไอ้สองฝั่งเนี้ยนะผมมันจะเกิดตรงข้ามกันเสมอถูกไหมเออแล้วทีนี้นะผมไอ้เส้นสีแดงเนี่ยมันไม่ควรเกินพอมันมาชนเสร็จปุ๊บใช่ป่ะมันต้องร่วงเอออันนี้ก็คือเป็นสัญญาณดีนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอีกหนึ่งทีนะผมแล้ว test ไม่ผ่านเนี่ยอันเนี้ยได้มีเฮกันนั่นเองนะครับผมก็รอลุ้นกันต่อไปว่าให้ ยู เอส ดี ที ดอท ดี เนี่ยมันขึ้นไปชนจริงๆแล้วร่วงลงมานะครับผมอ่ะเรามาดูทางฝั่งของ Bitcoin Dominance นะครับผม Bitcoin ของของ Bitcoin เลยเนี่ยก็มีการไถลงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่ามันเป็นจุดที่ sideway อยู่นั่นเองนะครับผมคือการ sideway ตรงเนี้ยคือมันมันเป็น indicator ที่แบบเขาไงเนี่ยเอาคอยเนี่ยมันจะขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่ามัน sideway บ่อยๆเนี่ยเอาคอยเนี่ยมันก็จะปั๊มปั๊มแล้วก็ผัดกันลงผัดกันขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จริงๆเนี่ยสัญญาณเนี่ยมันพร้อมแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวเม็ดเงินตัวอะไรพวกนี้ตามเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็ยังหล่นอยู่นะครับผมก็ต้องระวังไว้เรื่องของ Money Management ก็ยังสำคัญอยู่นะครับผมนะอย่าลงหมดไม้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถล่มปุ๊บใช่ป่ะค่อยแบ่งไม้เข้ามาก็ได้ประมาณนั้นอ่ะดูในฝั่งของอ่าเจ้า Total สามแล้วผม Total สาม นี่หมายความว่า Market Cap ของ Altcoin นั่นเองนะผมซึ่ง Market Cap ของ Altcoin เนี่ยเราจะเห็นเส้นตรงนี้นะครับผมเห็นเส้นตรงนี้แล้วนะก็คือไถลงไปนั่นเองนะครับผมไถลงไปอันนี้คือค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมแต่ว่าในทางฝั่งของ low นะครับผมเนี่ยของ low เนี่ยก็เริ่มที่จะแผ่วนะครับผม low อ่า low อันนี้ lower low ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไอเนี่ยไม่ทำ lower low อีกนะครับผมนะก็คือสัญญาณดีนะผมว่ามันจะพักตัวไปออกข้างแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะเนาะสำหรับ Market Cap Altcoin นั่นเองเนี่ยยังไม่เกินเส้นนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น time frame day เนี่ยไม่เกินเส้นนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมในชีวิตนี้เนาะ ถามว่าซื้อได้ยังทับมือดีกว่านะผมสำหรับคนที่มีของ โอเค ข้ามฝั่งมาดูทองกันดีกว่านะผมทองเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับผมเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้คนที่ซื้อทองอยู่นะครับผมก็สามารถขายได้แล้วนะครับผมนี่ เพราะว่ามันขึ้นมาเป็น Dead Cat Bounce นะครับผม Dead Cat Bounce คืออะไร Dead Cat Bounce เนี่ยหน้าตาก็จะลักษณะแบบนี้นะผมก็คือขึ้น หนึ่ง แล้วก็ขึ้นสองนะ ชัดเจนเลยใช่ไหมอันนี้ขึ้น หนึ่ง อันนี้ หนึ่ง สองอ่ามี double double ด้วยนะใช่ไหมเห็นป่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูกันแบบละเอียดเลยนะผม อันนี้ขึ้นใช่ไหมขึ้นก็คือตรงฝั่งนี้ถูกไหมแล้วก็มี หนึ่ง ขยัก สอง ขยัก หนึ่ง ขยัก สอง ขยัก นี่เห็นป่ะ มันก็จะเข้าสู่ Dead Cat Bounce นั่นเองนะผมเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ว่ามันจะร่วงลงมาแรงนะครับผมนะอาจจะมาลงมาเส้นนี้ก็ได้นะผมเส้นสีเขียวเนี่ยซึ่งตอนนี้นะผมทองลงก็สบายๆ ส่วนต่อไปนี้นะผมคือเดี๋ยวเราจะพูดถึงเอาคอยที่ยังน่าเก็บอยู่นะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะๆนะครับผมส่วนของตัวเมื่อวานนะครับผมก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับโอเค เรามาดู AVAX นะครับผม AVAX วันนี้คิวของมันแล้วนะครับผมโอเค สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็ยังเป็นการไถลงอยู่ถูกไหมการไถลงของมันเนี่ยก็ยังอยู่ในใต้ของ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะครับผมแต่ว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยก็เริ่มเรียบแล้วนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ว่าเออมันต้องเลือกทางนั่นเองเนี่ยสัญญาณเลือกทาง ซึ่งมันมีการปฏิเสธของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ทำ lower low ถูกไหมแต่ว่ามันเป็นการ sideway นั่นเองนะผมก็คือ AVAX เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าเก็บอยู่นะครับผมยังน่าเก็บอยู่กรอบนี้นะครับผม sideway ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดตรงบริเวณจุดๆนี้นะผมก็สามารถรับซื้อได้นั่นเองนะผมก็คือเส้นเนี้ยเส้นประมาณ หกสิบห้า ดอลเนี่ยเนี่ยน่าจะสามารถเก็บได้ โอเคโรสนะครับผมเมื่อคืนเนี่ยก็มีการลักหลับเกิดขึ้นนะครับผมก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อ่ะโอเค เดี๋ยววัดกันให้ดูเลยนะครับผม โรสเนี่ยขึ้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ยตามสถานการณ์ของโลกอะไรพวกนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงถูกไหมซึ่งการกลับขึ้นมาของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะผมมันเกิดจากการที่ว่า มีการประกาศว่ามันจะเอาไปขึ้นใน Coinbase นั่นเองนะผมก็คือมีการเทรดใน Coinbase ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ Coinbase เนี่ยมันเป็นเว็บที่ถูกต้องตามกฎหมายกลตของอเมริกาด้วยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้นะผมมันก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวที่ค่อนข้างที่จะโอเคโอเคนะเออโอเคแต่ว่าทีเนี้ยเราจะต้องรอให้ว่ามันยืนอยู่บนเส้นสีขาวได้ก่อนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายืนอยู่บนเส้นสีขาวได้นะผมแสดงว่ามันก็จะเด้งไปอีกหนึ่งขยักนะผมก็คือแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งแปด นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค วันนี้เราข้ามมาเป็นกาล่าเลยดีกว่านะผมกาล่าตอนนี้นะผมก็ยังแบบเจ็บปวดเหมือนกันนะผมตอนที่มันหลุดเส้นตรงนี้มานะผมผมก็แบบอ๋อปล่อยปล่อยเลย ปล่อยตะไปตามยถากรรมเลยนะผมคือแบบจะติดลบจะบวกอะไรเงี้ยก็ปล่อยมันไปนะผมเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นแดนบวกเองนะผมก็ตอนแรกเนี่ยลงมาถึงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อะไรเงี้ยคือแบบอุ้ยเจ็บเหมือนกันนะครับผมโอเคดู time frame สี่ชั่วโมงนะผมดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเกิดอ่าเขาเรียกว่า oversold นั่นเองนะผมซึ่งการเกิด oversold แบบนี้ในใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยยังไงยังไงมันต้องเด้งกลับไปนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องแบบกลับขึ้นมาในเส้นสีส้มตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็คือช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า หนึ่งจุดแปดสี่ อะไรอย่างงี้นะผมแต่ว่ามันชนใช่ป่ะมันชนเนี่ยอันนี้คืออันนี้น่ากลัวแล้วแหละอาจจะย่อก็ได้นะผมก็รอดูกันต่อไปถ้าเกิดว่ามันกลับขึ้นมาได้นะผมแล้วก็ทำอ่าชนตรงนี้ได้นะหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะผมก็ถือว่าอ่าแล้วรับตรงนี้อยู่ก็แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นการ confirm ว่าเออมันกลับเข้ามาในเส้นแล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาซื้อตรงนี้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันเกิดในลักษณะแบบนี้จริงนะครับผมแล้วก็ตลาดกลับตัวนั่นเองแต่ตอนนี้คือสัญญาณกลับตัวอะไรเงี้ยยังไม่มีนะผมก็ทับมือไปก่อนนะทับมือไปก่อนนะผมรอให้มีจังหวะสวยๆดีๆดีกว่านะครับผมเพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยมันน่าจะลงมาถึงช่วงนี้อีกหนึ่งรอบก็ได้เพราะว่าไส้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยาวนะคือการที่มันเกิดไส้ยาวๆข้างล่างแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีคนเนี่ยพยายามที่จะช้อนตลอดเวลานั่นเองนะครับผมก็คือพอมาถึงปุ๊บช้อนมาถึงปุ๊บช้อนเนี่ยไส้มันเลยยาวเห็นปะเออแสดงว่ากาล่าเนี่ยมีคนเก็บอยู่โอเคต่อไปเป็น Dogecoin นะครับผมไอ้ที่มันพุ่งเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า Elon Musk เนี่ยได้ทำการซื้อ Twitter แบบจริงจังนะผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าซื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยเจ้าพ่อของ Twitter นะผมตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น อีลอน มัสก์นะครับผมเนี่ยมันทำให้คนแบบเฮ้ยกูซื้อปืดขึ้นไปโอ้โหเด้งแรงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันมันแรงไม่พอที่จะคนหลุดดอยนะครับผมมันยังเป็นฝั่งของ low อยู่นั่นเองนะครับผมเนี่ยถ้าดู time frame หนึ่งวันเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะครับผมว่ามันยังมันยังลงอยู่นะครับมันยังเป็นขาลงเห็นป่ะทั้ง อาร์ เอส ไอ เอ่ยทั้งตัวราคาเอ่ยเนี่ยมันก็ยังเป็นซีรีส์ขาลงอยู่ใช่ป่ะเห็นป่ะขนาดมันขึ้นปุ๊บใช่ป่ะมันก็ยังลงอยู่ <laughs> นะก็ตัวนี้คือใครๆก็อยากออกดอยนั่นเองนะผมก็เลยแบบประมาณนั้นแหละครับผม โอเคเรามาดูเอฟกันดีกว่านะครับผมเมื่อคืนเนี่ยคือแบบเอ้ยมึงยังเอ้ยเมื่อวานนี่มันกำลังแบบพุ่งขึ้นอีกแล้วเหรอวะ <laughs> อ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับผมอันนี้คือสัญญาณอันตรายนะครับผมสัญญาณอันตรายอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมมันอาจจะขึ้นอีกหนึ่งขยักก็ได้นะครับผมไอการขึ้นอีกหนึ่งขยักเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือว่ามันก็ทรงก็ขึ้นนั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยดู อาร์ เอส ไอ นะครับผมเห็นไหม มันขัดแย้งกันนั่นเองนะครับผมเนี่ยขัดแย้งกัน สองสาม รอบแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยนี่ก็ขัดแย้งกันว่าเออขัดแย้งกันอยู่นะครับผมก็อันนี้ยังไถขึ้นนะฮะแต่อันนี้ไถลงแล้วดังนั้นเนี่ยไอ้นี่ก็คือน่าจะเป็นขยักสุดท้ายสำหรับในการที่ว่ามันเป็นขาขึ้นแล้วก็อาจจะมีการพักตัวแล้วก็ถล่มลงมานั่นเองนะครับผมก็ต้องระวังไว้สำหรับเจ้าตัวเอฟนะครับผมหรือเหรียญลิงตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะประมาณนั้นวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็คือยังไม่มีอะไรมากๆสรุปเลยนะครับผมก็คือว่าเอาคอยเนี่ยมันยังต้องแบบพักตัวมีการเก็บของอะไรพวกนี้ก่อนนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมจะโฟกัสไปที่ Bitcoin กันก่อนนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ในตลาดเองอะไรพวกนี้นะผมมันก็จะขึ้นอยู่กับ Bitcoin นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin มันขึ้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นแบบพรวดพราดเลยนะผมแต่ว่าถ้าเกิด Bitcoin ถล่มเนี่ยทุกอย่างมันก็จะจบเพเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะโฟกัสที่ Bitcoin กันก่อนนะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีของหรือเริ่มต้นที่จะมาเล่นอะไรอย่างนี้นะผมก็ผมแนะนำว่าให้เข้ามาสู่ในของ Bitcoin กันก่อนนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพ่อทุกสถาบันนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอะไร มันจะวิเคราะห์กันง่ายกว่านั่นเองโอเคก็ก่อนจากกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมต่อไปนะครับผมก็สามารถทำผ่าน Membership ได้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผมจุ๊บๆมั่ว